วันนั้นพี่นุชใช้ skinny skinny milk แต่จริงๆแล้วตามหลักแล้วเขาต้องใช้ fat milk นะคะ นมที่มีไขมันเนาะ วันนี้แก้ตัวใหม่ พี่นุชจะเอานมแบบที่มีไขมัน ทำเนาะ เอา แฟนสามีพี่เขาจะ เขาชอบกินนมแบบ อันนี้แบบนมแบบนี้มีไขมัน แบบนี้ ทำดู นะคะ ขอโทษเด้อพี่น้องไล่หูไล่ตา โอเค ได้แล้วค่ะ ของ สามีไม่อยู่ ซื้อแต่ผักอย่างเดียว พวกเนื้อหมูอะไรสามีซื้ออัดตู้เย็นไว้แล้ว พี่นุชมาซื้อแต่ผักอย่างเดียว นี่ลงมาข้างล่างแค่สองนาทีนะคะ วาสนาดีมาก อยู่ที่ไหนร้านค้าก็อยู่หน้าบ้านเลยนะ พี่นุชลืมอะไรไหมที่จะทำกับไอ้ขนมปัง คิดว่าไม่ลืมนะ แต่เรื่องเปิดแก๊สต้องโทรถามสามีแก๊ส พี่นุชยังเปิดแก๊สไม่เป็นวันนั้นน่ะ มันติดอยู่ที่แก๊สค่ะ มัน เปิดแก๊สไม่เป็นมันก็ออกมาแบบนั้นแหละ แก้ตัวใหม่เนาะ พี่นุชบอก สวัสดีค่ะ ปลาแบบนี้นะคะสำหรับกินสด ที่ประเทศนอร์เวย์ ไม่ได้ออกข้างนอกสองวัน พี่นุชลืมเอาแมสมา คนมองหน้าแปลกมากเลยพี่นุชเอ๊ะทำไมคนมองหน้ามัน ขนาดมันปิดหน้า ให้ <laughs> Yeah.
Nice to see you.
อ๋อ <laughs> วิจิทู ซ้ำนะ เจอพอดีเจอ เจอ หลานของสามีค่ะ อืม วันนี้พี่นุชจะทำขนมปังแบบที่เคยทำอีก ใช้แป้ง ใช้แป้งแบบไหน แป้งแบบที่พี่นุชหา ไม่ได้ยิน ทำไม่ได้ก็ไม่ต้อง give up ทำไป อืม เออ นี่ไงแป้ง วันนี้ต้องลงมือทำอีก นะ แป้ง วันนั้นที่พี่นุชใช้แป้งอันนี้ทำนะ เอ๊ะ แป้งพอหรือเปล่า ไม่เป็นไร ซื้อ ซื้อไปทิ้งไว้ ซื้อไปทิ้งไว้ มาถึงนี่แล้ว ค่ะ นี่ อืม พวกนี้มันแป้งสำหรับทำขนมปังนะเนาะ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ต้องทำให้ได้ แกมีอยู่แค่นี้ค่ะ ของที่ไปช้อปปิ้งมาเนาะ บ่ซื้อหลายค่ะ เพราะอยู่ผู้เดียวเนาะ ซื้อมาหลายผักมันเสียเร็วนะคะเนาะ ซื้อมาแค่พอกินเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย โอ้ยเมื่อกี้ยายนุชเพิ่งมาถ่ายคลิปไปแล้ว เนาะ พี่นุชกลับไปได้ที่ที่นุชพี่นุชใส่หน้ากากเพราะหยังคือว่าใส่แบบว่า ให้ให้ฮู้ว่าตอนนี้เขาประเทศนอร์เวย์เขา strict มากเลยค่ะเนาะเมื่อกี้พี่นุชลงไปแม่อันบ่ใส่หน้ากาก เพิ่นบอกอ้าวผู้เฒ่าเลี้ยวเบิ่งหน้าไปได้กินพี่นุชแซ่บแท้ โอ้ยบ่ได้ใส่หน้ากากเลยนะเพิ่นก็เลยก็เลยฝ่าวแล่นขึ้นมาใส่หน้ากากมันก็ลงไปใหม่ขึ้นดีนะที่ว่าไอ้ร้านค้ามันอยู่บ่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นมามาใส่หน้ากากลงไปใหม่ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะหนูก็ไปได้แป้งมาแล้วค่ะสิเฮ็ดขนมปังคือเก่าเนาะค่ะ ก็ไปได้นม อันเมื่อนั้นพี่นุชเอ่อใส่ skinny milk แต่จริงมันต้องใส่แบบนมที่มีไขมันนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าให้ขนมปังเขามีรสชาติเนาะค่ะเนาะ ก็ไปได้ส้มให้ลูกชายมาเนาะค่ะเนาะ ก็ไปได้สาลี่มาสองลูกนะคะสาลี่ก็งามๆพี่น้อง ลูกจะงามเลย แพงพร้อมเด้อ ซื้อมาให้ลูกเทพพี่นุชนะคะเนาะได้มาสองลูก สาลี่สองลูกมันหาสิบคนพี่น้องลูกจังสวยแล้วค่ะนะ สาลี่ ที่พี่นุชใส่คลิปนี้ใส่เพราะหยังใส่เพราะว่า ใส่เฮ็ดคลิปซื้อๆได้ค่ะเด้อพี่นุชบ่บ้าถึงขนาดนั้นดอก แล้วก็มีบรอกโคลีเนาะมีได้มาแล้วก็ได้พริกพริก ปาปริก้านะคะพริกปาปริก้าหวานนะคะเนาะแล้วก็ได้แตงมา ได้หอมฝรั่งมากกับตัวขัดไปให้กัดนะคะ ได้ผักกาดมา ได้หอมแดงมากนะคะเนาะ แล้วก็นี่ก็ได้สลัดมาของแค่นี้เกือบสามร้อยพี่น้องเอ้ยแค่อุบาทอุปโล เนาะพี่น้องพี่น้องก็มาแค่นี้แหละค่ะเนาะมาทักทายพี่น้องนะคะเนาะโอ้ หายใจบ่ออกพี่น้อง หายใจบ่ออก <laughs>